มิถุนายน 2565 นี้เงินพิเศษ 700 ถึง 1,250 บาท ผู้สูงอายุโอนเข้าไหมนะครับในของเดือนมิถุนายน 65 นะครับล่าสุดก็มีคำถามจากหลายๆท่านมาสอบถามในส่วนของผู้สูงอายุ ว่าจะมีเงินพิเศษ 700 ถึง 1,250 บาท เข้าหรือเปล่าเพราะจากเดิมเนี่ยได้ 600 ถึง 1,000 แล้วก็มีการอนุมัติเรียบร้อยว่าให้เงินนะครับ 700 ถึง 1,200 บาท โดยนะฮะในเดือนที่แล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าจะได้ผมก็ทำคลิปแต่พอถึงวันจริงนะครับก็ได้ 600 ถึง 1,000 นะครับมันไม่ได้ตามนี้ทั้งนั้นในเดือนนี้เรามาอัปเดตกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับข้อมูลนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ชัดเจนเราต้องดูจากกรมบัญชีกลางนะครับเพราะกรมบัญชีกลางเป็นคนโอนเงินให้นะครับในส่วนนี้ดังนั้นต้องดูนะครับซึ่งก่อนจะไปดูตรงกรมบัญชีกลางเนี่ยเรามาดูก่อนว่าถ้าได้เนี่ยมันจะต้องได้เท่าไหร่นะครับ คือคนที่อายุ 60 ถึง 69 นะครับจากเดิมได้ 600 คุณจะได้เป็น 700 นะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าคุณอายุ 70 ถึง 79 จากเดิมได้ 700 ก็จะได้ 850 ถ้าคุณอายุ 80 ถึง 89 ได้ 800 คุณก็จะได้ 1,000 นะครับจากเดิมคุณอายุ 90 เนี่ยจากเดิมได้ 1,000 คุณจะได้ 1,250 บาทจะเป็นเรทตรงช่องนี้หมดเลยที่ผมวงกลมไว้นะครับ700 850 1,000 1,250 บาทเป็นยอดนี้ดังนั้นตรงนี้นะครับคือเงินที่จะได้ถามว่าเดือนมิถุนายนจะได้หรือเปล่า ล่าสุดนะครับกรมบัญชีกลางได้บอกมาแล้วนะครับว่า คือแนวโน้มเนี่ยได้เดือนนี้เนี่ยก็ เขาไม่ได้พูดถึงเลยนะครับเขาบอกว่า พอถามไปทางกรมบัญชีกลางนะกรมบัญชีกลางก็ตอบมาเลยว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการ ทำเรื่องนะฮะทำเตรียมการหรือว่าทำเรื่อง คือพูดง่ายๆอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับที่จะโอนให้กับคุณดังนั้นโอกาสนะครับเดือนนี้เนี่ยมิถุนายนก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเดือนนี้ไม่อาจจะไม่ได้นะครับก็คือไม่ทันไม่ได้ดังนั้นถามว่าเดือนนี้จะมีการโอนเงินให้หรือเปล่าข้อมูลล่าสุดบอกเลยว่าไม่มีนะครับแต่ฟังผมดีๆนะเพราะว่า ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยภายในเดือนนี้จะมีความคืบหน้าแบบชัดเจนไหมว่าจะ ถ้ากรมบัญชีกลางออกมาพูดนะครับแล้วว่าจะให้ ภายในให้เดือนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นยอดใหม่นะครับ ก็จะมีการบอกอีกทีหนึ่งอย่างแน่นอนครับดังนั้นตรงนี้นะครับก็จากเดิมเนี่ยแน่ๆเลยที่แน่ๆคุณได้ยอดเดิมแน่นอนนะครับแต่ส่วนยอดเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวดูถึงวันที่โอนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าจะได้ไหมนะครับเพราะว่าไม่แน่กรมบัญชีกลางอาจจะ ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ประกาศออกสื่อก็เป็นไปได้ตรงนี้เนี่ย ก็ดูหน้างานอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ดูจากกรมบัญชีกลางซึ่งผมติดตามให้คุณอย่างแน่นอนนะครับในส่วนนี้สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่กลุ่มตามนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านก่อนเลยเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เตรียมการนะครับว่าจะเดือนนี้จะได้เท่าไหร่อย่างไรแต่อย่างหลักๆได้ปกติแน่นอนอยู่แล้วนะ6 7 8 1,000 นะครับแต่จะได้เป็น7 850 700 850 1,000 1,250 ไหม ติดตามกรมบัญชีกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับ เรื่องสำคัญสำหรับเดือนมิถุนายน 65 นะครับ จะมีเงินพิเศษเข้า หรือเปล่านะครับ แล้วจะเข้าตามไหมในเดือนมิถุนายน 65 นี้ตามยอด 700 ถึง 1250 บาท ก็ตอบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามจากกรมบัญชีกลางอีกทีนึงนะครับ ผมเรียกว่า 50-50 ละกันนะครับ ดูกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม